โซนนี้เป็นโซน จัดทำไว้สำหรับ ทำกระต๊อบ ก็ประมาณสองงาน ผมที่ไปแล้ว ข้างล่างนี่ก็ เดินลงมาอีกหน่อย หญ้าเพียบเลยเมื่อวาน วันนี้ก็โอเค สวยงาม วันนี้ก็มา แต่คนงานตัดหญ้าก็ตัดไป ผมก็มาลื้อเอา ใบของชะอมออก นะครับ ใบเรามันแห้งค่อย ฌาปนกิจ ลื้อเอาใบชะอมออกชะอมนี่ปลูกทำเป็นรั้วไปเฉยๆนะครับ ลื้อออก ให้มันโล่งเลยให้มันเตี้ยด้วยเก็บง่าย ให้โล่งแบบนี้นะครับ อีกสองสามวัน ก็คงจะแตก นี่ผักหวานป่า เพราะระบบน้ำเราอยู่ห่างจากตัวนี้ไปสามเมตรเอง น้ำอยู่ตัวนี้ ขึ้นมาสามเมตรก็ชะอม เห็นไหมเนาะ ย้อนแสงหรือเปล่า ครับ ระบบน้ำอยู่ตรงนี้ ดูดขึ้นมา ชะอมกับผักหวานป่าแบบนี้ ข้างล่างก็มีปลาเล็กปลาน้อย นี่ไม่ลึกนะครับน้ำประมาณ เม็ดหนึ่งเม็ดประมาณเนี้ยไม่ให้ลึกเพราะว่า เดี๋ยวปลาจะไม่ได้กินอาหารมันลึกเกินไป ปลาก็มีปลาดุก ปลา หมอเทศ ปลาไหล ปูก็มี โยนไปโยนไปก็แพร่มันเอง วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ